เลนส์โปรเกรสซีฟกรอบแบบไหนที่สามารถตัดเลนส์โปรเกรสซีฟได้ดีที่สุด โปรเกรสซีฟมีกี่ระยะ สิ่งสำคัญในเรื่องของการมองครับ ไม่ได้อยู่ขึ้นอยู่กับตัวเลนส์อย่างเดียว ขึ้นอยู่กับตัว สวัสดีครับผมแบงค์นะครับจากเพจมนุษย์แว่นนะครับ มีคนทักเข้ามาใน inbox หาแบงค์เยอะมากๆนะครับว่ากรอบแบบไหนที่สามารถตัดเลนส์โปรเกรสซีฟได้ดีที่สุด แล้วก็โปรเกรสซีฟมีกี่ระยะ อันนี้แบงค์ก็บอกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวแบงค์ทวนให้นะ1นะครับเป็นโปรเกรสซีฟมุมแคบครับ2มุมกลาง 3 มุมกว้างครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้ครั้งแรก หรือคุณใช้มานานแล้ว หรือคุณใช้บ่อยแล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับระยะในการมองด้วยครับ แต่สิ่งสำคัญในเรื่องของการมองครับ ไม่ได้อยู่ขึ้นอยู่กับตัวเลนส์อย่างเดียว ขึ้นอยู่กับตัวกรอบด้วยครับ โอเคครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับสำหรับเลนส์โปรเกรสซีฟตัวแรกแบงค์จะเน้นนะครับตัวแรกใครที่ไม่เคยใส่เลนส์โปรเกรสซีฟมาก่อน ตัวแรกตัวนี้หมายถึงอะไร เช่นคุณอายุ 38-60 ครับ ถ้ารู้สึกว่ามองไกลก็เริ่มไม่เห็นแล้ว มองใกล้ๆก็เริ่มไม่เห็นแล้ว หรือมองคอมพิวเตอร์ก็ไม่เห็นแล้วแบบนี้ครับ คือสายตาโปรเกรสซีฟนะครับ คือมองไกลแว่นตัวนี้ครับจะช่วยในเรื่องของการมองไกล มองกลาง มองคอมพิวเตอร์ แล้วก็มองมือถือนะครับ ตัวนี้ถ้าใครรู้สึกว่าต้องทำแบบอย่างนี้อยู่ ต้องแบบดูแบบนี้อยู่ แล้วก็ดึงไปอย่างเงี้ยครับแบงค์บอกเลยว่าตัวนี้ลองไปเช็คเรื่องของสุขภาพตานะครับว่าเป็นในเรื่องของสายตาสั้นยาวเอียงไหม แต่วันนี้ครับ trick ง่ายๆในเรื่องของการเลือกกรอบครับสำหรับแว่นผู้ชายเนาะสำหรับแว่นผู้ชายเช่นของแบงค์อ่ะเป็นคนหน้ากว้าง เป็นคนหน้ากว้างหน้าใหญ่นะครับก็ใครส่วนมากผู้ชายก็จะมีหน้ากว้างหน้าใหญ่แล้วก็หน้าเล็กเนาะแต่หลักๆแล้วที่แบงค์เจอก็คือหน้ากว้างนะครับเดี๋ยววันนี้แบงค์จะให้ความรู้เกี่ยวกับเลือกกรอบยังไงสำหรับเลนส์โปรเกรสซีฟตัวแรกครับอันดับแรกก่อนนะครับเดี๋ยวแบงค์จะให้ยกตัวอย่างให้ดูเนาะอันดับแรกคือเลือกกรอบที่ไม่กว้างมากเพราะอะไรครับถ้าเราเลือกกรอบที่กว้างมากสมมติที่แบงค์ใส่คือเป็นค่อนข้างกรอบแคบเนาะสามารถมองได้ทั้งไกลมองได้ทั้งใกล้นะครับต่อไปครับถ้าเราเลือกกรอบที่กว้างมากเช่นตัวนี้คือมันกว้างใช่ไหมครับกว้างในที่นี้คือสูงพอสูงเสร็จปุ๊บเวลามองข้างบนนะครับโอเคเรามองชัดเจนเลยแต่เวลาข้างล่างนะครับมันต้องเหลื่อมลงไปเยอะลึกลึกมากๆเพราะว่าข้างบนเป็นสายตาสั้นข้างล่างเป็นสายตายาวนะครับ เทียบกับตัวนี้เทียบกับตัวเก่าของผมที่ใส่อยู่ก็คือมองไปไกลๆได้แล้วก็เวลามองใกล้ๆปุ๊บก็แค่แบบนี้ครับเจอเลยไม่ต้องถ้าเป็นตัวนี้นะครับไกลๆชัดเจนแต่ถ้าใกล้ๆก็ต้องเหลือบตาลงมาเยอะนิดนึงครับเพราะว่ามันกว้างสิ่งสำคัญสำหรับโปรเกรสซีฟนะครับที่จะใส่ตัวแรกแล้วแบงค์แนะนำนะครับ1คือใส่ที่ไม่กว้างมากแล้วก็ไม่ใหญ่มากครับ2ครับแบบนี้ถ้าเป็นหยดน้ำแบบนี้ครับเป็นหยดน้ำเล็กของ Empo นะครับ Empo Armani นะครับแบบนี้ก็สามารถใส่ได้เหมือนกันแบบนี้มองไกลค่อนข้าง work เลยครับแล้วก็มองใกล้แค่เหลื่อมลงตาลงมานิดนึงเพราะว่ามันไม่กว้างมากเห็นไหมครับต่อไปของ Nike ก็เหมือนกันครับ Nike จะเป็นคล้ายๆทรงที่กระชับนะครับแล้วก็เล่นกีฬาได้ด้วยมองใกล้ได้ด้วย แบบนี้ครับกลางๆตัวนี้คือของโบลองครับ อันนี้คือระดับกลางก็คือมองข้างบนได้มองข้างล่างได้ อาจจะไม่ได้กว้างเหมือนตัวแรกนะครับ อาจจะอยู่ระดับกลางๆสำหรับคนที่อยากได้กรอบใหญ่ ๆ แล้วก็หน้าของมันค่อนข้างใหญ่นิดนึงก็จะเป็นใหญ่นิดนึงนะครับ ต่อไปครับ Clubmaster ก็ได้เหมือนกัน ตัวนี้ Clubmaster Clubmaster ก็มองข้างบนได้ แล้วก็เหลื่อมข้างล่างจะเจอเลย เพราะมันไม่ได้กว้างหรือไม่ได้สูงมากนั่นเอง ถ้าใส่ progressive ตัวนี้นะครับปึ้งเห็นไหมครับ มันค่อนข้างกว้างแล้วจุดโฟกัสมาอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ แล้วเวลาลงมาข้างล่างปุ๊บมันจะต้องเหลื่อมลงมาเยอะมากๆเพราะมันสูง พอสูงกว้างปุ๊บแบงค์เลยไม่ค่อยแนะนำสำหรับคนที่ตัด progressive ตัวแรกครั้งแรกนะครับแบงค์แนะนำให้ใส่ประมาณ1นะครับไม่กว้างมากหรือไม่สูงมากนั่นเองครับ2คือระดับนี้ก็ได้ อันนี้ครับมองด้านบนแล้วก็มองด้านล่างตรงนี้ได้นี่คือเลนส์ progressive นะครับกับตัวนี้ข้างบนเห็นไหมครับอันนี้คือกว้างเนาะข้างบนเห็นไหมครับอยู่นี้ข้างล่างมันต้องลึกลงมา เวลามองเหลื่อมลงมา เราจะขยายในเรื่องของการมองใกล้ครับมันจะค่อนข้างที่จะต้องเหลื่อมลงมาเยอะขึ้นนิดนึงเนาะโอเคครับอันนี้ก็เป็น trick เล็กๆที่แบงค์นำมาฝากเพื่อนๆทุกคนแล้วก็คนที่จะมาตัดแว่นนะครับเพราะว่าการที่มาร้านมนุษย์แว่นนะครับแบงค์ก็จะแนะนำในเรื่องของโครงสร้างเลนส์โครงสร้างแว่นให้เหมาะกับการใช้งานไม่ใช่แค่ชัดที่สุดแต่ต้องใช้งานได้ดีที่สุดด้วยไม่จำเป็นต้องแพงที่สุดแต่จำเป็นต้อง protect ตาเราดีที่สุดโดยราคาที่เหมาะสมนะครับใครที่อยากตัดเลนส์ progressive ใครที่รู้สึกว่ามองไกลไม่ชัดแล้วมองใกล้ไม่ชัดต้องแบบนี้ตลอดเวลาแนะนำมาปรึกษาแบงค์นะครับที่ร้านมนุษย์แว่นนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับแล้วพบกันนะครับหรือว่าใครมีข้อสงสัยสอบถามได้เลยนะครับใน inbox นะครับขอบคุณครับ